ปรับสมดุลชะลอวัยไม่รู้จักคำว่าแก่เพราะ growth hormone ประโยชน์ของ growth hormone จะช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายเจริญเติบโต สามารถช่วยฟื้นฟูและชะลอความเด็กเอาไว้ได้ และการที่ growth hormone จะหลั่งออกมาได้ดีนั้น มีขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง. ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที อย่างน้อย ห้า วันต่อสัปดาห์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ครับ สอง. การนอนเป็นสิ่งสำคัญครับ ควรนอนหลับไม่เกิน สี่ ทุ่มในทุกวันนะครับ สาม. การบริโภคอาหารบางประเภท สามารถทำให้คุณดูแก่ลงได้ครับ เช่นการบริโภคแอลกอฮอล์และอาหารที่มีน้ำตาลสูง สี่. หลีกเลี่ยงความเครียด แนะนำให้ผ่อนคลายตัวเอง จิตใจเบิกบาน อารมณ์แจ่มใส ห้า. สามารถเสริมได้ด้วยกรดอะมิโน ที่ช่วยให้ร่างกายของคุณสามารถสร้าง growth hormone ได้อย่างเต็มที่ โดยกรดอะมิโนนั้นพบในแหล่งโปรตีนคุณภาพดี หรือเลือกเสริมกรดอะมิโนโดยเฉพาะได้ ใครทำตาม ห้า ข้อนี้แล้ว นอกจากที่คุณจะดูเด็กลงแล้ว สุขภาพโดยรวมของคุณยังจะดีขึ้นอีกด้วยครับ
Mega We Care.